นี่ค่ะ ขูดมะพร้าวนะคะ วันนี้ดูซิว่า แม่จะทำขนมอะไร นี่ค่ะ มะพร้าวแก่มากเลยวันนี้ เด็กๆอยู่บ้านกันนะคะ โรงเรียนปิดนะ2 วันเลยค่ะ โรงเรียนจะเปิดวันพุธนู่นเลยค่ะ แม่ก็เลยจะเตรียม ห่อข้าวต้มให้เด็กๆนะคะ แล้วก็ขูดมะพร้าวซะเลยค่ะ เอาให้อร่อยอร่อยเลยนะคะทุกคน จังหวะแม่หยุดงานกันพอดีเลยนะคะ ทุกคน รองานขึ้นใหม่นะคะ ไม่กี่วันค่ะ ก็เลยได้เวลาพักผ่อนนิดหน่อย ขาวจั๊วเลยนะคะ เดี๋ยวรอนะคะว่าแม่จะทำขนมอะไร นี่ค่ะ แม่ปอกมะพร้าวเมื่อเช้าก็ มาทำข้าวต้มมัดให้เด็กๆนะคะลูก สาวไม่ออกลูก นี่เห็นไหม ผัดให้หอมเลยนะคะทุกคน ผัดให้มะพร้าวแตกมันเลยค่ะ แม่ใช้มะพร้าว2 ลูกเลยนะคะทุกคนวันนี้ ข้าวเหนียวพี่ยูนให้มานะ พี่ยูนอยากกินข้าวต้มมัด แม่ก็เลยโอเค พี่เขาให้ ข้าวเหนียวมามะพร้าวด้วย แม่ก็เลยโอเคเราทำขนมกินกันดีกว่า แบ่งกันกินนะคะ ผัดเรื่อยๆนะทุกคน ผัดจนกว่ากะทิจะแตกมันนะทุกคน นี่ค่ะผัดให้แห้งนะ เวลาเรานึ่ง มันจะเหนียวอร่อยมากเลยค่ะ แม่ใช้ไม้ฟืนผัดนะทุกคนนะ นี่ค่ะ ผัดไปเรื่อยๆก่อน แล้วเรามาดู วิธี ห่อข้าวต้มกันนะคะทุกคน เดี๋ยวแม่จะผัดให้หอมเลยค่ะ นี่เลยค่ะเพื่อนๆ แม่ผัดเสร็จเรียบร้อยแล้ว จากนั้นก็นี่เลยค่ะ แม่จะสอนวิธีห่อนะคะทุกคน นี่ค่ะ เราไม่ใช้มือนะ นี่เลยนะคะม้วนอย่างนี้เลยนะคะทุกคน นี่เลย นี่ค่ะ จากนั้น พับแบบนี้เลย ม้วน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 ปุ๊บ หักมุมเลยค่ะ นี่ เห็นไหมทุกคนแล้วก็บีบตรงนี้หน่อยนึงก็หักมุมได้เลยค่ะ นี่แหละค่ะ อันนี้อีกอันนึงเดี๋ยวแม่จะสอน ข้าวต้มหอมมากเลย นี่ค่ะ แตกมันดีมากเลยค่ะ เงาเลยอะ มะพร้าวไปสองลูกนะคะ หอมเพื่อนๆ อุ้ยโดนกล้อง นี่ค่ะ โดนกล้องนะคะทุกคน นี่ห่อ พับแบบนี้กดลงไปแน่นๆปุ๊บนมหมุน จับมุมได้เลยค่ะ นี่ค่ะ นี่นะคะ หักมุมเลยค่ะ นี่ค่ะ นมจะสวยมากๆเลย นี่นะคะ แม่ทำโอ้ย นี่เลยค่ะ เดี๋ยวแม่ก็จะให้พ่อบ้านมัดนะ แม่ห่อเป็น แต่แม่มัดไม่เป็นนะทุกคน ดู สวยอยู่นะคะทุกคน นี่เลยค่ะ มาห่อข้าวต้มกับแม่แววนะคะ คนกำลังใจอยู่นู่นไง <laughs> นี่เลยค่ะ